ขอรักเจ้าตัวร้าย บทที่สิบสาม คนที่หัวใจต้องการและไม่อยากเสียไปอีกตลอดชีวิต ตอนจบ พี่อยู่ไหน ทะเล วายุสวมบ็อกเซอร์ตัวเดียว เดินวนเวียนร้องเรียกหาทะเลทุกซอกทุกมุมของห้อง ไม่เว้นแม้แต่ริมระเบียง ที่ทั้งสองคนเคยนั่งหยอกล้อพูดคุยกันเมื่อก่อน แต่ไม่มีแม้แต่เงาของทะเล หรือว่าจะไปโรงเรียนแล้วนะ วายุทรุดนั่งที่โซฟา กวาดตามองไปรอบห้องที่มีความทรงจำของเขากับทะเลอยู่ในทุกอณูสัมผัส ที่เก้าอี้ตัวนั้น เขาเคยจิบเบียร์กับทะเลตอนที่มีเรื่องไม่สบายใจ ที่ตู้เย็นตรงนั้น มีปฏิทินที่ทะเลคอยขีดวันเดือนปีอย่างไม่มีว่างเว้น บ่งบอกว่าทะเลเป็นคนเป๊ะแค่ไหน บิลค่าใช้จ่ายที่เหน็บไว้บนหลังตู้เย็นที่เขาเคยเอาไปทิ้งจนโดนทะเลด่าเช้าด่าเย็นนั่นอีก วายุลูบพื้นผิวโซฟาหนังสีน้ำตาลเก่าที่มีรอยขาดอยู่บางช่วงด้วยความโหยหา คนที่เคยถูกเขากักกันอยู่ใต้ร่าง ยามที่จูบกันด้วยความเสน่หา ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยสักนิด วายุใช้นิ้วโป้งปาดน้ำตาที่หัวตา แล้วได้แต่ทอดถอนใจ เขาจะเสียทะเลไปเพราะเวลาและความห่างไกลไหมนะ ไอ้วาคนเลว วายุตบตัวเองจนหน้าหัน เมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เขารุนแรงกับทะเล ซึ่งมันไม่น่าจะทำให้ทะเลสบายตัวเท่าไหร่ เขาจัดหนักจัดเต็มให้สมกับที่รอคอย โดยไม่สนใจความรู้สึกของทะเลสักนิด แต่ไม่เป็นไร เขาจะรอปรับความเข้าใจกับทะเลอีกครั้ง วายุฮัมเพลง เดินไปเปิดตู้เย็น หยิบขวดน้ำเย็นบิดฝาเกลียวยกดื่มกว่าครึ่งขวด แล้ววางลงบนโต๊ะกินข้าว สอดสายตามองไปรอบๆ พบว่ามีบางอย่างที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือของที่เป็นของเขาที่วางเดียวดายอยู่บนโต๊ะ พวงกุญแจคิตตี้นี่ หรือทะเลจะได้ยินเสียงที่เขาอัดไว้แล้ว หรือทะเลจะจำได้แล้ว วายุฉุกคิด เปิดตู้เสื้อผ้า หาของใช้ส่วนตัวที่เคยทิ้งไว้ เพราะก่อนหน้าที่จากไป เขาไม่ได้เอาสมบัติอะไรติดตัวกลับไปสักชิ้นเลย เขาไปโดยไม่ได้บอกลาทะเลด้วยซ้ำ มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดในใจอยู่จนทุกวันนี้ โล่งอกหน่อย ในตู้เย็นยังมีเสื้อยืดเก่าๆ กับกางเกงที่พับเก็บเรียบร้อยอยู่ ทะเลไม่ได้ทิ้งไปแต่อย่างใด เขายังเก็บมันไว้ในทุกซอกมุมที่คุ้นเคย จนวายุใจชื้น อย่างน้อย ทะเลก็ยังมีเยื่อใย แต่วายุก็โล่งใจได้ไม่นาน เพราะตู้อีกฝั่งที่ปกติมีเสื้อผ้าของทะเลแขวนอยู่เต็มตู้กลับหายไป ทะเลหายตัวไปพร้อมกับเสื้อผ้านี่นา โธ่พี่เล วายุหัวเสีย คิดไม่ถึงว่าทะเลจะตัดสินใจแบบนี้ โดยที่เขายังไม่ทันได้สารภาพความจริงเลย ว่าตลอดมาเขาคิดถึงทะเลมากแค่ไหน ชายหนุ่มตัดสินใจกดโทรศัพท์หาเบอร์ปลายสายที่เพียรพยายามตัดใจจะไม่โทรหาจนสำเร็จ แต่สัญญาณก็ไม่ว่าง โธ่เว้ย วายุขว้างโทรศัพท์มือถือลงบนโซฟา ก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งครุ่นคิด ทะเลไปไหน มีใครที่ให้เขาไปหาได้บ้าง หลังจากเมื่อสามปีที่แล้ว ที่เขาได้ข่าวว่าครูผู้เป็นที่รักของทะเลที่บ้านใจสว่าง เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ทะเลทุกข์ใจมาก แต่เขากลับมาหาทะเลไม่ได้ วายุทึ้งผมตัวเองด้วยความโมโห ตัดสินใจโทรไปที่โรงเรียน ทันทีที่ปลายสายรับ เขาก็สั่งอย่างร้อนรน หาเบอร์ครูที่ดูแลห้องสมุดให้ผมหน่อยสิ ครูคนไหนเหรอคะผอ.ปลายสายถามกลับ วายุกำหมัดด้วยความขัดใจ เพราะจำชื่อครูสาวอวบคนนั้นไม่ได้ จึงได้แต่อ้อมแอมตอบ คนที่ไม่ได้ชื่อทะเลน่ะ อ๋อ ก็มีครูจินลากับครูดลนภาค่ะ ผอ.จะให้ดิฉันหาเบอร์ครูคนไหนให้คะ ก็ทั้งสองนั่นแหละ ได้ค่ะ สักครู่นะคะ เลขาสาวละล่ำละลักตอบแล้วหายเงียบไป วายุเดินวนหาปากกาจด กับกระดาษสมุดเขียนเบอร์ที่ได้รับอย่างลวกๆ ทันทีที่ปลายสายตอบกลับมาแล้วกดตัดสายทันที ก่อนจะมองเบอร์ครูทั้งสองอย่างชั่งใจ ตกลงจะถามคนไหนดีวะ เอาคนนี้ก็แล้วกัน วายุกดเบอร์โทรออกอย่างรีบร้อน เขาแทบจะอยู่ไม่ติด เพราะไม่อยากให้ทะเลเข้าใจผิดอีก ครั้งที่แล้ว เพราะหายเงียบไปไม่ติดต่อมา แต่หลังจากนั้นสามปี เขาก็ยังคอยถามความเป็นไปของทะเลจากใครคนหนึ่งอยู่เสมอ ตอนนั้นทะเลไม่มีใคร ตอนนี้ก็ไม่มี วายุจึงคลายใจ ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมาย จนสำเร็จคว้าปริญญาโทมาให้ทัน ก่อนที่แม่ของเขาจะสิ้นลม และดีที่หมอนั่นแพ้ภัยตัวเองไปก่อน วันนี้ถึงทีที่เขาจะได้ทำตามใจปรารถนาสักที แต่จะช้าไปไหมนะ ทางด้านทะเล หลังจากมีความสัมพันธ์ข้ามคืนกับวายุตามใจปรารถนาอีกครั้ง ทะเลก็ถึงกับผิดหวังในตัวเอง จนไม่อาจทนอยู่ในห้องได้แม้แต่สักนิด เขากลัว กลัวว่าตื่นมาจะพบว่าวายุหายไป ทิ้งเขาไว้กับความไม่รู้อีกครั้ง ครั้งนี้ทะเลจึงหนีออกมาก่อน แต่เขาจะไปที่ไหนได้ นอกจากที่ห้องของชิสนากับสามีเจ้าของคอนโดมิเนียมนั่นแหละ หลังจากหอบกระเป๋าเสื้อผ้าเดินออกมาหน้าปากซอย ชิสนาผ่านมาเห็น ก็ห้ามไว้ เพราะรู้ว่าทะเลไม่มีที่ไป จึงให้ขึ้นมาหลบภัยอยู่ที่ห้องพักแขกชั้นบนสุดของคอนโดแทน ทะเลซาบซึ้งในน้ำใจ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเกิดเรื่องอะไรถึงต้องหนีออกมาแบบนั้น กระทั่งชิสนาที่ดูจะเข้าอกเข้าใจทะเลมากกว่าสามีคอยปลอบ พี่เลมีอะไรเล่าให้ชิดฟังได้นะคะ ขอบคุณครับน้องชิด แต่พี่ไม่มีอะไร ทะเลยังปฏิเสธ แต่สีหน้าเศร้าหมองหนัก ชิสนาสบตากับอัด ก่อนที่อัดจะเลี่ยงออกไป เธอจึงหันกลับมาปลอบใจทะเลต่อ ชิดได้ยินว่าน้องวายุกลับมาใช่ไหมคะ คุณชิดรู้ด้วยเหรอครับ พี่รปภบอกค่ะ งั้นคุณชิดก็คงรู้แล้วว่าทำไมผมถึงออกมาจากห้อง ชิสนาพยักหน้ารับ รู้ทั้งรู้ เพราะที่จริงแล้ว ทะเลก็รอคอยวายุอยู่ไม่เคยเปลี่ยนแม่กุญแจห้อง เธออยากจะบอกทะเลว่าเห็นตั้งแต่วันแรกที่วายุกลับมาแล้ว แถมยังได้ทักทายกันอยู่ครู่ใหญ่ แต่เธอก็ไม่กล้า และที่ทะเลไม่รู้ก็คือ วายุเป็นลูกชายคนเดียวของพี่ชายของอัด ที่เป็นญาติฝ่ายแม่ที่หลงเหลืออยู่เพียงคนเดียว เปรียบได้ว่าอัดกับวายุเป็นลูกพี่ลูกน้องที่วัยห่างกันนับสิบปี แล้วพี่เลล่ะคะ ออกมาแบบนี้จะรู้ได้ไงว่าน้องวาหายไปไหนตั้งหกปี แล้วไปทำอะไรมา ทะเลส่ายหน้าไปมาสีหน้าสับสน เขาอยากรู้ แต่ก็ไม่อยากฟังคำแก้ตัวของวายุไปในคราวเดียวกัน เขาไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจ วายุทำลายความเชื่อใจไปจนหมดสิ้นไม่หลงเหลือสักนิด พี่ไม่อยากเจอหน้าเขา แต่พี่เลจะหลบแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ไหนจะงานอีก พี่เลรักงานบรรณารักษ์จะตายไปชิดรู้ ไม่งั้นคงไม่สมัครเป็นครูที่นี่แทนการกลับไปรับราชการที่บ้านเกิด ไม่ใช่หรอคะ ชิสนาถามย้ำ ทะเลถึงกับอึกอัก ไม่ใช่เพราะเขาสอบไม่ผ่านครูที่บ้านเกิด แต่เป็นเพราะเขาผูกพันกับงานที่นี่ และอีกอย่าง เขาอยากรอวายุกลับมา อยากรู้เหตุผล จึงได้พักอยู่ที่นี่ ที่ที่วายุยังจะหาเขาเจอ แม้ไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นหรือไม่ก็ตาม พี่ไม่รู้จะทำยังไง เขาระรานพี่ทั้งที่โรงเรียน และยังตามมาถึงคอนโดมิเนียมอีก พี่ตัดสินใจลาออก เพราะไม่รู้ว่าอยู่ไปจะทำงานได้ยังไงครับ คุณชิด พี่ทำใจไม่ได้ที่เห็นหน้าเขา ทะเลพูดจบก็ร้องไห้โฮกอดชิสนา สองสามีภรรยาลอบสบตากัน อัดที่ยืนห่างๆอย่างห่วงๆจึงออกไปจากห้องเงียบๆ ชิสนาโอบกอดพลางลูบหลังทะเลไปพลาง แล้วเอ่ยปอบ พี่ไม่อยากรู้หรอคะ ว่าทำไมน้องวาถึงเพิ่งมา อยากครับ อยากรู้ก็ต้องถามสิคะ แต่พี่ไม่อยากได้ยินคำโกหก บางครั้งโกหกสีขาวก็หมายถึงความหวังดีไม่ใช่หรอครับ มันก็ใช่ครับ แต่ว่าทะเลอึ้งไป โกหกสีขาว หมายความว่ายังไงนะ วายุมีอะไรที่ต้องปกปิดเขาไว้งั้นเหรอ ยามนี้ทะเลยิ่งงงหนัก แต่ชิสนายิ้มกว้างอย่างจริงใจที่สุด จนทะเลค่อยๆยิ้มออก เขาใจชื้นขึ้นเมื่อได้รับคำปลอบโยน ส่วนอัดก็ไม่ได้ไปไหนไกล เขาลงมาหาวายุที่ห้องของทะเล ตั้งใจจะมาสั่งสอนลูกพี่ลูกน้องจอมซ่าให้ทำตัวให้ดี หากยังอยากได้ความรักจากทะเล ทันทีที่วายุเปิดประตู อัดก็เสยปลายคางด้วยหมัดรุ่นๆหนักหน่วงเข้าให้ จนชายหนุ่มเซถอยหลังเกือบล้ม วายุกุมแก้มข้างที่โดนต่อย รู้สึกถึงกลิ่นคาวเลือดในกระพุ้งแก้มก็ต่อว่าพี่ชายทันที อะไรกันนะพี่ เจอหน้าก็อัดผมอีกแล้วนะ ให้มันสาสมกับที่นายทำกับคนดีๆอย่างครูทะเลไงไอ้เบื้อก อัดด่าแรงเข้าให้ วายุถึงกับตะลึง รีบเข้าคว้าแขนพี่ชาย ลืมสิ้นทุกความเจ็บปวดของตัวเองทันที พี่เจอพี่เลเหรอ เจอที่ไหน พี่เลอยู่ไหนอะพี่ นายถามฉันแล้วฉันจะถามใคร ก็พี่บอกผมว่าผมทำร้ายพี่เลไง แล้วก็ไม่คิดจะออกตามหาเนี่ยนะ คิดอะไรอยู่วะนายเนี่ย ผมออกไปหารอบนึงแล้ว ถามกับเพื่อนเขาก็ไม่มีใครรู้ ผมไม่รู้จะหาพี่เลได้ที่ไหน ก็เลยมาทำตัวเป็นหมาหงอยอยู่ที่นี่ สักวันนายคงได้เจอหรอกไอ้ลูกหมา โตแล้วนะนายน่ะ อย่าคิดตื้นๆนัก วายุฟังแล้วมุ่นคิ้วชิงถาม แล้วทำไมพี่รู้ว่าผมอยู่ที่นี่อ่ะ เออ ก็ ก็แบบว่า อาจอ้ำอึ้ง ลืมนึกถึงคำแก้ตัวไปถนัดใจ แต่เขาก็เบี่ยงประเด็นไปได้อย่างรวดเร็ว ก็ฉันได้ยินจากรอปอภอบอกว่าเห็นนาย แล้วก็ดูท่าเหมือนจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเมื่อคืนที่ห้องครูเล ก็เลยมาดูนี่ไง อ๋อ ที่จริงไม่มีอะไร ผมกับพี่เลทะเลาะกันนิดหน่อย ทะเลาะกันจนครูเลร้องห่มร้องไห้เลยเหรอวะ แล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ ก็เดาอ่ะ อาจบกไม้บกมือ แต่วายุที่ฉลาดเป็นกรดก็ยังนึกสงสัยอยู่ดี งั้นไม่มีอะไรพี่ก็กลับไปเหอะ เผื่อพี่เลมา เดี๋ยวเขารู้ว่าพี่เป็น spy ให้ผม เฮ้ย ไม่ได้เป็น spy เว้ย ก็แค่ เอาน่าไปเหอะ วายุดันหลังอัดให้ออกพ้นประตู อัดขืนตัวไว้จับขอบประตูแน่น ขณะดวงตายังจับจ้องวายุตลอดเวลา หมายจะเตือนสติ พอสบโอกาสที่ประจันหน้ากันแบบจริงจัง หนุ่มใหญ่จึงได้โอกาสตักเตือน ให้ฉันเดา นายคงไม่บอกครูเลละสิ เรื่องเมื่อหกปีก่อนน่ะ วายุชะงักหลบตา ก็ไม่มีอะไรจะบอก นายควรบอกเขาจะได้ไม่เข้าใจผิด ว่านายทอดทิ้งเขาไม่ใช่หรอ ก็ผมไม่อยากพูดถึงมัน นายไม่พูดครูเลก็ไม่รู้หรอก แล้วเขาก็คงเกลียดนายที่ถูกนายทิ้ง ถึงนายจะให้ฉันกับชิดดูแลให้ แล้วช่วยเหลือเรื่องซื้อห้องของนายให้ มันก็ไม่เหมือนกับนายบอกกับปากตัวเองหรอกนะ วายุพ่นลมหายใจอึดอัด แต่ก็ตอบพี่ชายไปให้คลายกังวล ผมจะรอพี่เลที่นี่ รอจนกว่าพี่เลจะมา ผมจะบอกเขาทุกอย่าง ว่าผมไม่ได้ทอดทิ้ง ไม่เคยทอดทิ้งเลย นายบอกฉันก็ไม่มีประโยชน์ หากนายไม่บอกครูเลเอง ว่าที่นายหายไป เพราะไอ้พวกนั้นมันขู่นาย มันแบล็กเมล์นายเรื่องนายกับครูเลมีอะไรกัน นายจะบอกเขาเรื่องนี้ไหมล่ะ ผมจะบอกถ้าผมเจอพี่เลอีกครั้ง ผมรักพี่เลจริงๆ ไม่ได้ทอดทิ้ง ผมอยากแต่งงานกับทะเล นายก็บอกเขาไปดิ ยังไม่มีโอกาสเลย ซื่อบื้อว่ะ อัดสบถ เก่งทุกอย่าง เก่งทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง ไอ้วา อัดสบถไม่พอ ยังผลักหัววายุจนหน้าหงาย ไม่หนำใจ อยากฟาดอีกแต่ก็ยั้งมือไว้ ชีวิตนายจัดการตัวเองไปก็แล้วกัน พี่ จริงๆแล้วอ่ะ ตอนนี้ผมทำหน้าที่ลูกที่ดีให้แม่ กลับมาสืบทอดกิจการแทนพ่อแล้ว เหลือแต่ต้องทำชีวิตตัวเองให้ดี ในแบบที่แม่ขอร้องก็แค่นั้น ก็ดีแล้วนี่ นายทำได้ดีแล้ว ซึ่งจะดีกว่านี้อีก ถ้าชีวิตผมจะมีพี่เลอยู่ด้วย เออ แกก็บอกเขาเองดิ อัดตบบ่าน้องชายให้กำลังใจ ก่อนหันไปที่ประตู เข้ามาสิครับครูเล ชิสนาประคองทะเลที่แทบทรงตัวไม่อยู่ ยืนพิงประตู น้ำตาพราก ราวกับทำนบแตก วายุหันไปเห็นก็ปาดน้ำตาลุกขึ้นยืนจ้องทะเลตาละห้อย แต่ไม่กล้าเข้าหา ได้ยินแล้วใช่ไหมคะพี่เล ชิสนากระตุ้น ทะเลพยักหน้า ค่อยๆเดินเข้ามา พร้อมกับอัดที่ถอยห่างไปหาภรรยา พากันปิดประตูล็อกห้องให้สองคนปรับความเข้าใจกัน ทันทีที่เสียงประตูปิดลง ทะเลก็โผล่เข้ากอดวายุ ซบหน้ากับอกชายหนุ่ม ร้องไห้ออกมาอย่างกั้นไม่อยู่ เขาได้ยินหมดแล้ว ได้ยินทุกคำพูดที่วายุคุยกับอัด แม้ไม่ได้ยินจากปากของวายุโดยตรง แต่ก็พอจะเข้าใจ วายุตอนนั้นเป็นเด็กมัธยมปลายยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย เขามีความสัมพันธ์กับวายุ แม้จะแค่คืนเดียว แต่ก็เหมือนนานชั่วกัปชั่วกัลป์ และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดพลาด หมิ่นเหม่ต่อศีลธรรมและมนุษยธรรม ผมขอโทษ ผมขอโทษนะ เพราะผมเองทำให้พี่เดือดร้อน วายุละล่ำละลัก กอดปลอบร่างในอ้อมแขนที่ตัวสั่นงันงกอยู่ ทะเลเงยหน้ามองเด็กหนุ่มที่โตเป็นหนุ่มเต็มตัว ด้วยความอาลัยอาวรณ์ไม่ต่างกัน สองคนตกอยู่ในภวังค์ ก่อนที่ทะเลจะเป็นฝ่ายทำลายความเงียบ พวกนั้นทำอะไรนายอ่ะ วายุดันร่างนุ่มออกห่างประจันหน้ากัน แล้วส่งสายตามีคำถามอีกครั้ง พวกไหน ฉันได้ยินว่าพวกนั้นมันแบล็กเมล์นาย เพราะฉันใช่ไหม นายปกป้องฉัน มันทำอะไรนายบ้างล่ะตอนที่นายหายไป ก็ไม่มีอะไรมาก แค่โดนหิ้วปีกแล้วก็ได้แผลนิดหน่อย ไม่พูดเปล่า วายุเปิดขมับให้ดูแผลเป็นทางยาวที่ซ่อนอยู่เหนือหน้าผาก ที่มีไรผมปิด ทำให้หากไม่สังเกตก็จะไม่มีใครรู้ โห แผลตั้งกว้าง ทะเลอุทานขณะลูบแผลเป็นเบาๆ เกิดจากอะไรเนี่ย โดนฟัน ฮะ ทะเลถึงกับผงะ แล้วโผกอดวายุแน่น เจ็บมากไหม ทำไมไม่บอก ฉันไม่เคยรู้เลย ผมหลับเหมือนตาย ไม่ได้สติตั้งหลายเดือน หมอบอกว่าอาการเป็นตายเท่ากัน แผลที่หัวฉกรรจ์หนัก แต่ตามลำตัวก็ไม่ใช่ย่อย แม่บอกว่านึกว่าผมจะไม่รอด แต่ผมก็รอดมาได้ราวปาฏิหาริย์เลย แล้วพวกที่มันทำนายล่ะ ตอนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรอ พวกมันถูกจับเข้าสถานพินิจ ก็ดีแล้วที่จับตัวได้ วายุส่ายหน้า โยกตัวทะเลในอ้อมแขนเบาๆ เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตอนนั้นพวกพ่อกับอากำลังสู้กันเรื่องมรดกคุณย่า ผมหมายถึงโรงเรียนน่ะ แต่สิทธิ์ขาดบริหารอยู่กับลุง ผมทำอะไรไม่ได้ เพราะหมอนั่นมีศักดิ์เป็นพี่ชาย พ่อกลัวผมจะตาย เพราะมันยังอาฆาตว่าถ้าออกมาได้จะตามแก้แค้นคนที่ผมรักทุกคน แม่นายเลยให้นายไปจากที่นี่เหรอ วายุพยักหน้าก่อนตอบ แม่ป่วยเป็นมะเร็ง รู้ตัวว่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน แม่ห่วงผม ไม่อยากให้ผมเสียการเรียนเพราะความรัก และอยากให้ผมไปให้พ้นจากพวกนั้น นายก็เลยไปไม่บอกฉัน ทะเลเสียงอ่อย เขารู้ตัวว่าไม่คู่ควรกับวายุสักนิด เพราะวายุเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอัด ก็หมายถึงร่ำรวยล้นฟ้า อยู่คนละสถานะกับเขา พี่จำคุณป้าสายไหมได้ไหม ฮึ ป้าสายไหมเหรอ ทะเลถามตาใส ไม่มีวี่แววหม่นหมองในดวงตาแล้ว วายุพยักหน้า จำได้ไหมล่ะ คุ้นๆอยู่นะ หรือว่า เธอคือแม่ผมเอง ฮะ งั้นนายก็ ทะเลตาโตตื่นเต้น จ้องวายุไม่วางตา เหมือนจะคุ้นๆ คุ้นแล้ว หรือว่า ผมคือเด็กที่พี่แบ่งสายไหมให้ที่บ้านใจสว่างไง งั้นนายคือคนที่บอกชอบฉันในพวงกุญแจเตี้ยเหรอ พี่รู้แล้วสินะ วายุถามเก้อเก้อ ทะเลพยักหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม กว้างที่สุดอย่างที่ไม่เคยเป็น ทำไมนายจำฉันได้แต่ไม่เคยบอกเลยล่ะ ผมอยากให้พี่จำผมได้เอง แต่ผมก็ไม่ได้อยู่กับพี่ตอนที่พี่ลำบาก ตอนแม่ครูบ้านใจสว่างเสีย ตอนนั้นแม่ผมเปิดใจบอกว่าจะให้พี่ชิดกับพี่อัด ดูแลว่าที่ลูกสะใภ้ให้ ถ้าเรารักกันจริง พี่เลต้องรอผมได้ และผมต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จ แล้วถ้าตอนนั้นพี่ยังไม่มีใคร แสดงว่าพี่ก็รักแล้วก็รอผมเหมือนกัน แล้วถ้าฉันไม่รอล่ะ ทะเลค้อนขวับ แต่ก็ซุกหน้ากับอกวายุอย่างอุ่นใจ ผมก็จุดพี่กลับมาเป็นของผมไง บ้า อย่ามาพูดเล่นนะ ผมเปล่าพูดเล่น ทะเลจ้องหน้าชายหนุ่มนิ่งนาน วายุก้มลงจูบทะเล บดคลึงริมฝีปากนิ่มด้วยความรักใคร่และทนุถนอม ทะเลแทบลืมหายใจ แต่ก็รับจูบจากวายุราวกับเป็นของหวานอันโอชะ จนกระทั่งจูบดื่มด่ำผ่านพ้น ทะเลก็ถามเสียงแผ่ว นายแน่ใจเหรอที่จะแต่งงานกับฉัน อย่าลืมว่าฉันแก่กว่านายตั้งหลายปี แก่กว่าแล้วไง ตอนนี้แต่งงานกันได้แล้วนะ ก็ไม่แล้วไงหรอก แล้วนายไม่อายคนเหรอ เรื่องอะไรจะอาย เมียผม ผมไม่ให้ใคร อีกอย่างพี่ก็ยังไม่แก่ ยังเป็นเมียผมได้อีกนาน ฟังดูเหมือนจะดีแต่มันทะแม่งทะแม่งอยู่นะ ทะเลตอบเขินเขิน ทะเลตอบเขินเขิน วายุหัวเราะขำ จูบเบาๆที่ริมฝีปากทะเลอีกครั้ง ไล่เรื่อยไปที่พวงแก้มสองข้าง ก่อนผละออกแล้วบอกยิ้มยิ้ม ผมชอบ ถึงพี่จะแก่ แต่ผมก็รัก ต่อให้ตะบันหมาก ผมก็จะตะบันเป็นเพื่อนพี่ ไม่ปล่อยให้พี่ฟันแดงปากแดงไปคนเดียวหรอก นี่นายจะบ้าเหรอ ทะเลทุบแผงอกวายุหนึ่งที ถึงจะทำหน้างอ แต่ก็ห้ามรอยยิ้มที่กำลังผุดพรายบนใบหน้าไม่ได้ วายุรู้สึกเอ็นดู จึงสวมกอดแล้วโยกตัวทะเลเบาๆ แกล้งทำให้ชายหนุ่มผุดรอยยิ้มได้ นายว่าฉันแก่ อย่าคิดมากนะ แก่ยังไงผมก็รัก แต่ในใจนายก็ว่าฉันแก่ ไม่แก่สักหน่อย พี่ก็แค่เกิดก่อนผมนิดเดียวเอง แน่นะ แน่สิ แถมพี่ยังได้จิ้นผมไปอีก เพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบชีวิตผมที่เสียจิ้นให้พี่ด้วยล่ะ โอ๊ย คนบ้า ทะเลร้องลั่น วายุรู้ตัวรีบกระโดดหนีกำปั้นทะเลที่ส่งตรงมา แต่ไม่ทัน เพียงแค่เขาคว้าหมัดแมวเล็กๆ ทะเลก็ถลันเข้าสู่อ้อมแขนของเขาเสียแล้ว ไม่ต้องบอกทะเลก็รู้ตัวว่าคืนนี้เขาคงไม่พ้นเงื้อมมือเด็กบ้าคนนี้แน่ๆ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.